สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนรักการวิ่งและ luxury มาเล่าให้ฟังคุณรู้ไหมว่า TAG Heuer และ New Balance ได้ร่วมมือกันออกแบบสมาร์ทวอทช์พิเศษสำหรับนักวิ่งแล้ว แต่ที่น่าประหลาดใจคือ มันไม่ใช่แค่นาฬิกาธรรมดา แต่เป็นผลงานที่ผสมผสานความล้ำสมัยของ TAG Heuer กับวัฒนธรรมกีฬาที่เน้นสมรรถนะของ New Balance เข้าด้วยกันอย่างลงตัวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้นาฬิการุ่นนี้เป็นที่ต้องการของนักวิ่งทั่วโลก TAG Heuer Connected Calibre E ห้า X New Balance Smartwatch สำหรับคนรักการวิ่งและ Luxury นาฬิการุ่นนี้ไม่ใช่แค่อุปกรณ์เพื่อการวิ่งแต่เป็นผลงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างนวัตกรรมนาฬิกาสไตล์สวิสของ TAG Heuer กับวัฒนธรรมกีฬาที่เน้นสมรรถนะของมนุษย์ Human Performance ของ New Balance มาเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับนักวิ่งและผู้ที่ต้องการยกระดับประสิทธิภาพของตนเอง ดีไซน์พรีเมียมและวัสดุที่เน้นสมรรถนะ ตัวเรือนของนาฬิกาทำจากไทเทเนียม Black ดี แอล ซี เกรดสองที่มีน้ำหนักเบาและทนทานด้วยผิวสัมผัสแบบพ่นทรายทำให้สวมใส่สบายและดูโดดเด่นบนข้อมือหน้าปัดลายพิเศษของ New Balance เพิ่มความเป็น Limited Edition ในขณะที่กระจกหน้าปัด sapphire แบบโดมช่วยปกป้องหน้าจอจากรอยขีดข่วนอย่างเหนือชั้น สายนาฬิกา Bimetal คู่ควรกับการวิ่ง สายนาฬิกาที่มาพร้อมนาฬิการุ่นนี้เป็นสายแบบวัสดุผสม Bimetal ที่ทำจากยางที่ทนทานและมีการปักโลโก้ New Balance สีเขียว พร้อมผ้าบุที่ได้แรงบันดาลใจจากรองเท้าวิ่งของ New Balance ระบบ Comfort Cushion ช่วยให้สวมใส่สบายและกระชับระหว่างกิจกรรม ฟีเจอร์อัจฉริยะและระบบปฏิบัติการเฉพาะตัว นาฬิการุ่นนี้มาพร้อมระบบปฏิบัติการ TAG Heuer ที่พัฒนาโดยแบรนด์เองเพื่อให้ประสิทธิภาพและความเสถียรสูงสุด มีแผนการวิ่ง หก แผนของ New Balance ที่ติดตั้งไว้ล่วงหน้า เพื่อให้คำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับนักวิ่งทุกระดับ ข้อมูลทางเทคนิคและสุขภาพที่แม่นยำ นาฬิการุ่นนี้มีเซ็นเซอร์และฟีเจอร์ด้านสุขภาพที่ครบครันเช่นเซ็นเซอร์หลักเช็คอัตราการเต้นของหัวใจ Heart Rate จี เอ็น เอส เอส จี พี เอส คุณภาพสูง มาตรวัดความสูง Altimeter เอส พี โอ สอง ความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ Heart Rate Variability และการติดตามการนอนหลับ ประสิทธิภาพแบตเตอรี่และการชาร์จ นาฬิการุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันในโหมดประหยัดพลังงาน หรือ หนึ่งจุดห้า วันในโหมดประสิทธิภาพเต็มที่รองรับการชาร์จเร็ว โดยสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน เก้าสิบ นาที กล่องบรรจุภัณฑ์และอุปกรณ์เสริมพิเศษ นาฬิการุ่นนี้มาพร้อมกับกล่องดีไซน์พิเศษที่ร่วมออกแบบกัน โดยมีการแบ่งสีแบบ dynamic และเน้นด้วยสีเขียวสดใสนอกจากนี้ยังมีสายผ้าแบบตีนตุ๊กแกสำหรับการวิ่งเพิ่มเติมให้เลือกใช้ ข้อมูลทางเทคนิค รหัสสินค้า เอส บี ที แปดศูนย์แปดสอง อี บี ศูนย์สามเก้าสี่ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ความหนา สิบสี่จุดแปดศูนย์ มิลลิเมตร ตัวเรือน ไทเทเนียม Black ดี แอล ซี เกรดสอง ผิวพ่นทราย การกันน้ำ ห้าสิบ เมตร หน้าจอ จอ แอล อี ดี ขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วความละเอียด สามร้อยเก้าสิบ คูณ สามร้อยเก้าสิบ พิกเซล สามร้อยยี่สิบหก ดี พี ไอ ราคาโดยประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านาฬิการุ่นนี้จะเป็นที่ต้องการของนักวิ่งทั่วไปหรือไม่ ทำไม ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย